กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมากับ งานในช่วงเช้านะครับต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับสำหรับสำหรับคันนี้นะครับก็มีการอบอินฟราเรดนะครับในเมื่อวานตอนกลางคืนเป็นรูปภาพและหลายๆคนจะเห็นเนาะแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับเคลือบโปรแกรมเมกาเซรามิกนะฮะซึ่งนะครับเมื่อวานเคลือบเบอร์แรกเรียบร้อยนะครับแต่ตอนนี้มาอยู่ในห้องนี้เพราะว่าอากาศข้างนอกตอนนี้ดูครึ้มๆก็เลยรีบเอาเข้ามาห้องในห้องก่อนนะครับสำหรับในนี้ก็สามารถตรวจงานได้สวยงามนะอย่างสีของคันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูกันอีกทีหนึ่งตอนเสร็จนะครับ โชว์กันข้างนอกและข้างในห้องกันอีกครั้งหนึ่งตอนส่งงานเลยนะครับสำหรับคันนี้ Honda Civic FK สีเทานะฮะ เป็นรถยอดนิยมนะอีกหนึ่งคันนะฮะอีกหนึ่งรุ่นนะที่ มีใช้กันในท้องตลาดเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มาเคลือบแก้วที่เราค่อนข้างเยอะด้วยนะครับสำหรับคันนี้เป็นตัว อาร์ เอส หรือตัว Hatchback นะครับก็เป็นสีสีนี้ จะเป็นสีเดียวที่มีอยู่ในตัวรถรุ่นนี้เท่านั้น สำหรับตัว เอฟ เค นะครับถ้าเป็นตัวธรรมดาจะไม่มีนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะสวยงามมากๆนะครับกับคันนี้นะครับออก ออกแบบมาได้ถูกใจวัยรุ่นมากๆเลยทีเดียว นะครับสำหรับคันนี้นะฮะ Civic FK อืม ถ้าอย่างที่ท่านเห็นนะถ้าเราอยู่ข้างในห้องก็จะค่อนข้างไวหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะพยายามตรวจงาน นะฮะ สำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วอย่างนี้นะครับก็มีเวลาให้นิดหน่อยครับสำหรับคันนี้ รายละเอียดไม่เยอะนะครับเพราะว่ารถคันนี้ค่อนข้างใหม่บอกว่าจะบอกว่าใหม่มากก็ได้นะครับเพราะว่าตัวรถมานี่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะสำหรับ Civic FK ตอนนี้เรามามาตรวจกันในห้องบ้างนะครับก่อนที่เราจะเปิดอบอินฟราเรดกันนะฮะอีกรอบหนึ่งนะครับก็ผมตรวจงานมา พร้อมๆกับคุณเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูรอบๆคัน สำหรับในห้องอย่างเงี้ยก็สามารถเราก็สามารถตรวจงานได้นะเราดูงานอ่าอย่างนี้นะครับเห็นไหม ถ้างานไม่เรียบร้อยมันจะเห็นเลยว่ามีน้ำยงน้ำยาตรงไหน เหลือไว้บ้างนะครับ อันนี้ สวยงาม ตรวจงานในพร้อมๆกันสำหรับ Civic FK ตัวนี้นะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะพาไปดูกันข้างนอกนะครับ สีของตัวผลึกของเขาเนี่ยหลังจากที่เคลือบแก้วไปแล้วมันจะเด่นชัดมากขึ้นจะออกเป็นผลึกข้างในออกสีเขียวๆม่วงๆนิดๆเขียวๆนะครับผสมตรงนั้นนิดหน่อยมันจะทำให้ตัวสีมีความสวยงามมากอันนี้ผมขออนุญาตนะครับเปิดอินฟราเรด นะครับอบ กันตอนนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะขอออกไปข้างนอกด้วยนะครับเพราะว่า อินฟราเรดตัวนี้นะครับเวลาเปิดไปที่ตัวผิวแล้วเนี่ยเขาจะมีอยู่อุณหภูมิอยู่ที่ผิวที่ประมาณ หกสิบห้า องศานะครับ หกสิบห้าถึงห้าสิบถึงหกสิบห้า องศา ซึ่งก็เป็นอุณหภูมิที่ พอเหมาะพอเจาะพอดีนะครับ กับการอบอินฟราเรดนะครับ นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพามา ดูตอนนี้ผมอบอินฟราเรดให้ท่านเห็นผู้คนเลยนะครับ ห้องตอนนี้ก็จะบอกว่าอากาศช่วงนี้ร้อนนะ ก็รักษาสุขภาพกันพอสมควรนะครับ จะได้อ่าอยู่อยู่ดูไลฟ์สดผมไปนานๆกันนะฮะไม่งั้นเดี๋ยว ไม่สบายนี่ต้องมารักษาตัวอีกนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับตอนนี้ผมขออนุญาตออกจากห้องนี้ก่อนเลยนะครับเพราะก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเดี๋ยวเราพามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอน ส่งงาน นะครับ เดี๋ยวเราพามาดูความสวยงามนะครับ ขอให้มีแดดนะฮะแล้วก็พาไปดูห้องด้วย วันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอบคุณครับ